ขี้ถี่แฮงบ่ ขี้ถี่แฮงบ่ ขี้ถี่คักเนาะ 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 นี่
ฝนก็สิตก ส้มก็กินผู้เดียววะนี่ ข่อยอยู่มีแนวฮองท้องอยู่ กล้วยหน่วยหนึ่ง
เฮ็ดหยังพี่อ้าย ใช่ละเอื้อย
กินส้ม
เอื้อยข่อยดิ
อยู่หลังบ้าน ซักเสื้ออยู่ ซักเสื้ออยู่
โอ้ แนวกินหลาย
หลาย มา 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 มา
ใส่ มา มีหยังเป็นตากินแหน่
มะขาม มะขาม มะขาม
อุ้ย ข่อยบ่อยากบักขาม มันส้ม
มะขาม ส้มแข้ว น้ำโค้ก น้ำโค้ก น้ำโค้ก
น้ำโค้กข่อยก็บ่อยากอ้าย
ว้าย
น้ำส้มก็บ่อยาก อุ้ย
น้ำส้ม
กล้วยไหม
กล้วยบ่ได้
เอ้า เป็นหยังคือสิบ่ได้
มีหน่วยเดียว อ้าย ไว้ฮองท้องนี่
โอ้ย ให้น้องให้นุ่งกินบ่เป็นหยังดอก
บ่ได้ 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 ให้กินหมดนี่ ให้กินหมด
หมดนี่ข่อยกินบ่ได้
น้ำส้มก็ให้กินหมดขวดเลยนี่
เจ็บท้อง กินบ่ได้
เอา ก็ต้องกินโจ๊กนี่
บ่ได้ ข่อยสิกินกล้วย
นั่ง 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 นั่ง
ให้ข่อยกินนะ มา
บ่ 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 ไม่กินดอก
ให้ข่อยกินนำแหน่อ้าย
อ้ายอิ่มแล้ว พอดีอ้ายสิฮองท้อง
บ่
อ้ายกินส้มแล้วล่ะ
ข่อยก็บ่อยากได้ ข่อยอยากแต่กล้วย
เฮ้ย อย่าไปหากินอะไรเด็กน้อยนั่น กล้วยนั่น มันบ่ดี มันขี้แกน
โอ้ย ขี้กล้วยตัวจะขี้ง่าย
บ่ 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 บ่
อุ้ย ขี้ถี่คักเนาะ ขี้ถี่แฮงบ่พี่อ้าย ขี้ถี่แฮงบ่ ขี้ถี่แฮงบ่ ขี้ถี่คักเนาะ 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 นี่ เป็นจั่งใด ขอกินกล้วยก็บ่ได้ โพดโพ
เวียดพี่อ้ายคักแท้
โย่ ไผบอกขี้ถี่เนาะ
กล้วยหน่วยเดียวก็อยากนำ
กล้วยหน่วยเดียวก็ให้กินบ่ได้ ส้มแน่ เป็นจั่งใด
โอ้ย แซ่บคือเก่า
เอามาบัดนี้
บ่ อมแล้ว อมแล้ว
อมแล้วก็สิกินคือเก่า
โอ้ย กินกล้วยก็จับมันกินยากกินซาเดี๋ยว บ่ให้กินดอก กินโลดบักขามนั่น
อ้าย ยังคือขี้ถี่ฮอดกล้วย โพดโพแท้วะ สิไปบอกเอื้อยเบิ่ง
ใบบักขามอ่อน
เอื้อย
เอาได้ละ
เอื้อย
อีหยังล่ะนาง
พี่อ้ายนั่น
เป็นหยังอีก มึงกับพี่อ้าย
ข่อยขออมกล้วยกิน โอ้ ข่อยขอกินกล้วยลาว
ขอกินกล้วยพี่อ้ายมึง
แม่น
อุ้ย นางอ้อย มึงคือสั่งไห้แท้ มึงคือสั่งไห้แท้
เอ้า สิสั่งไห้หยังกับกล้วยลาวใหญ่
เออ ใหญ่กูก็ฮู้อยู่ว่าใหญ่ กูกินซุมื้ออยู่ กูฮู้อยู่ แต่ว่ามึงนั่นเป็นเด็กน้อย มึงเป็นน้องกู มึงอย่าบ่สมควร
เอ้า เจ้าก็ยังกินเลยเอื้อย ข่อยเป็นน้องเจ้า เป็นหยังข่อยสิกินบ่ได้ ข่อยขอแล้วแล้ว แล้วก็ขี้ถี่ เป็นหยังคือสิให้ได้เจ้ากินแท้
เอ้า นางอ้อยตกกะกุด โอ้ย กูสิเฮ็ดจั่งใดกับมึงวะ ฮะ
อีหยังวะ
มึนละได้บัดนี้ มึนละได้บัดนี้
ผัวก็ขี้ถี่ เมียยังมาขี้ถี่นำน้องนำนุ่งอีกบาดนี่
โอ้ย ใส่ละใบบักขามมันคือยากได้แท้
กำลังสิเก็บนี่แหละ นางอ้อยมันมาเว้าอยู่นี่ มันสิมาคุ้มกินกล้วย อยากกินกล้วยเจ้า โอ้ย จะไปเฮ็ดจั่งใดจั่งสิมันอยากกินนำ จะไปโซ่ให้มันเห็นซะบ่
มันหน่วยใหญ่เนาะ
ทั้งอมทั้งเลีย
อีหยังล่ะ
ทั้งอมทั้งเลียพร้อม เออ ไผอมไผเลีย
กล้วยหน่วยเดียวนึงก็มาขอพี่อ้ายกิน
เดี๋ยว กล้วยหน่วยเดียว
เออ
ข่อยมีกล้วยหน่วยเดียว
กล้วยหอมหน่วยหนึ่ง
ขอกินข่อยนี่
ห่ามึงเอ้ย ส่ำนี้ก็มาฟ้อง
ใบมะขามอ่อนน่ะ
อีหยังล่ะ
เนาะ นางอ้อยมึงเนาะ ภาษากล้วยน้อยเดียวมึงแล่นมา มาบอกกูเลยนะ
เอาก็ขี้ถี่เนาะ ก็บอกตั๊ว
อุ้ย กูก็ว่าแต่มึงอยากกล้วยแนวหนึ่ง เฮ้ย
มันมีกล้วย
ต้มไก่มันกลัวกู
มันมีกล้วยหยังอีกซั่น